สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสวัยพารวยครับ เอฟ ซี ครับ ก็ไปแสดงความดีอกดีใจครับ พ่อเซียนเลขเพิ่นเข่าสองตัวบนตรงๆแล้วครับ เอฟ ซี ครับเนาะ อ่า ก่อนที่เข้าไปชมคลิปของพ่อเซียน เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมมักกระจัดขัดกระพาน คันมาคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสวัยพารวยเลยครับเด้อ ไปฟังพ่อเซียนเพิ่นสิเว้าฟ้อให้ฟังแล้วครับเนาะว่า อ่าเพิ่นได้หลายปานใดเลขพ่อเซียนเข้าตรงๆนะครับเด้อสองตัวหกสามเต็มๆครับ เอฟ ซี ครับผมเอากับต่อสายไปคุยกับพ่อเซียนครับ เอฟ ซี ครับ สวัสดีพ่อเซียน
สวัสดีครับ
ครับ ยินดีนำพ่อเซียนเลขเข่าสองตัวหกสามตรงๆเนาะพ่อเซียนเนาะ
เออ
เออ
โอ้ยมันทำมันมันลงล่างกัน
โอ้
ได้สามหมื่นนี่นะ
โอ้ มันประขึ้นเทิงดีพ่อเซียน
มันนั่นมันขึ้นเรื่องมัน
ครับ อันนี้หก
เฮ้ยประมาณว่าไหวซื้อน้ำจะเนี่ย
เออครับบ่ได้ซื้อแล้วพ่อเซียนเพราะว่ามันไปหลายหม่องจากของไผต่อของไผแน่มัน เออแห่งว่าเออบ่ได้ซื้อนำ หกสามเข้าตรงๆครับ
ยายเราบอกเสีย
เอฟ ซี ครับผม
เราบอกเราเราบ่เสียเราไปซื้อแปดเจ็ดพุ่น
โอ้ เออ
เลขวันนี้ เปลี่ยนตัวเดียวได้เลข
อ่ะอันนี้คือ <coughs> ของพ่อเซียนเข้าตรงๆครับหกสามอันนี้ตัวน้อยโพดย่าน เอฟ ซี บ่เห็นเนาะครับเราก็เลยเขียนตัวใหญ่ให้เบิ่งหกสามเข้าตรงๆครับ เอฟ ซี ครับผมอ่าเอาเมื่อนี้มาฟังว่าพ่อเซียนได้ต่องวดหรือยังครับ
ครับ
เอฟ ซี ครับ อืม เป็นจังไหนพ่อเซียนได้ต่องวดแล้วเหรอเลขอ่ะ
เฮ็ดมาแล้วเฮ็ดตั้งเมื่อวานเนี่ย
โอ้ โอ้เลขออกก็เฮ็ดปุ๊บเลยว่ะเถอะ อืม
เอาเลขมันมา
เอาเลยล่ะ
เลขวันนี้มันมาศูนย์เนี่ย
ฮะ
นี่เลยลูก
เลขมันมาหลักสิบศูนย์วันหนึ่งเลขมาหก
เปลี่ยน
เลขบ่คิดว่ามันสิออกนั่น
ว่าไปเป็นหยัง
เออ
เลขวันหนึ่งบ่คิดว่ามันสิออกเลขได้มาหกสามเนาะงวดกว่าหนึ่งเนาะ
ลาเลย
เออแม่น
บาดนี้มันมามันมันก็สิเลขล้างซะเนี่ยมันก็เป็นเลขบนสูตรของมันมาบนเนาะ
โอ้ไป โอ้
เออ
วันนี้สูตรของมันมาบนมันมาศูนย์วันนี้
อืม
เลขออกวันอาทิตย์ที่หนึ่ง
เสียเท่าไรลูกล่ะ
เอ่อวันที่หนึ่งไอ้
เออ
โอ้
วันอาทิตย์
แม่นอยู่สาม
เออ
เลขมันมีเลขมันมี
เหลี่ยมเนาะเหลี่ยมละพันลูกล่ะแม่น
เออตรง
เลขบนนั่นมันมี
แถวเฮาเฮาบ่ได้หยิบกระซัง
หกศูนย์สาม
แม่นแม่นลูกล่ะ
เออ
แถวร้อนกระซังมันออกซั่นน่ะหมอ
เลขล่างออกสี่หก
นอนเหลี่ยมมาสามหมด
หกศูนย์สาม
โอ้ อัน เออมันม้วนนี่มันสิมาบนตีพ่อเซียน
เลขมันมาบนมันก็คือบนเลขมันออกมันมันมาหลักหลักศูนย์นะ
เออ
หลักหลักหน่วยมันมาศูนย์นะหลักเอ้ยหลักหลักสิบมันมาศูนย์นะ
เออ
เลขที่ออกได้คือออกศูนย์สาม
งวดนี้
เออเลขออกมาได้คือหกศูนย์สามมาเลขสามตัว
โอ้สามตัวหกศูนย์สามเลย
เออเลขเปลี่ยนตัวเดียว
อืม
เลขเลขล่างเนี่ยเลขล่างเนี่ยสี่หก
งวดเนี่ย
ครับ
เออล่างสี่หก
เออ
อืม
นี่เว้ยบอกสามหกคนแตกคนอยู่บ้านเนี่ยห้องไว้ไว้แล้ว
โอ้ เออ
เฮ้ยมีบุญเซียนถือกูเดียวยี่สิบบาทเขาจะ
ออก เออ
เว้ยครับบอกข้างล่างนี่เล่าว่ามันหาสามที่หมื่นมันบอกเลย
เออ โอ้แต่เป็นเลขล่างนี่เห็นว่าหนักเลยว่าสมัย
เนี่ยมันเหมือนมาเลขวันจันทร์มันเลขมันมาหกตัวเดียว
เออ
มันมีหกสามมันก็จะออกล่างนั่นเองมันมันเอาไปใส่ล่างนะที่มันนี่
เออมันเปิดออกบนซะวะที
ออกบน
อืมเออแต่ป่านนั้นก็ยังได้เศร้าบาทอยู่
เฮ็ดมันคือ นั่นเองทุกนี้เหรียญที่ห้าร้อยแล้วตัว
เออ <laughs> เออไอ้ว่าบ่ขาดทุนกับใครอยู่เนาะ
พอพอสิพอสิ ฮะ
บ่ขาดทุนกับใครอยู่อ่ะ
โอ้
อืม
ก็ได้กำไรอยู่ห้าร้อย
เออเอออืม
หันลักหันหักนี่แล้ว
มัน
โอ้ถ้ามันออกล่างเงินไว้เต็มเต็มแล้ว
เออได้ได้เงินหมื่นมาใส่เลยว่าเถอะ
ได้เงินหมื่นแล้ว
อืม
เฮ็ดออกมาแล้วมันมีเลขมันมาเลขเด่นของมันมันมาสามเก้าหกเลขสามตัว
เอองวดเนี่ย
เออเลขเด่นของมันเลขเด่นของมันเด่นเด่นบนเลยล่ะ
เออตัวไหนก่อนพ่อเซียน
สามเก้าหก
สามเก้าหก
เออเลขเด่นของมัน
เออ
หมดก่อนมันมามันมานั่นอันนั้นศูนย์สามหก
เออ
มันมามันมามันมาสัตว์
เออ
แต่บัดนี้เลขงวดนี้มันมากันมาสามนี่คือเลขมันมาสิบหลักหน่วยบัดนี้เออสิบหลักสิบมัน
เออ
ศูนย์หลักสิบ
เออ
เลขที่ออกได้คือศูนย์สาม
โอ้
ก็เลขสามตัวก็หกศูนย์สาม
หกศูนย์สามเลย
เออเอฟซีเบิ่งเบิ่งพอไหวนี่บ่ซื้อน้ำก็เสียใจ
เออ โอ้เออถ้าผู้ใดมาเห็นแล้วก็ซื้อน้ำไม่เสียใจเลย
เออบ่งวดนี้
อืม ครับ
เลขล่างนี่คือเลขสี่หก แปดเจ็ดตัวรอง
สี่หกนี่เป็น เป็นหกสี่เลยปะ
หกสี่ออกมาได้
โอ้สี่หกตัวตัวเดียวเลยบ่ต้องกลับไปตัวนี้
เลขเลขมันนั่น เลขมันมันมันกลับมันมันมีตัวกลับนะ
เออ
คือสี่หกก็คือสี่หก
คือคือบางหันละที่หกสามแล้วปะที่
เออ เลขมันมาตั้งแต่เนี้ยเลขมันเนี่ย
อืม
มันหามึงเลขตัวกลับมันบ่มีไหม
เออ
ในในสูตรตัวกลับมันบ่มีในสูตรไอ้เลขจับคูณบ่มีสี่หก
โอ้
ผมมันบ่มีหกสี่
อืม เออ
มันมีสี่หก
โอ้มันมีแต่สี่หกตัวเดียว
เออ
อืม แต่แต่ว่าฝันนี่บ่ทันได้ฝันประกอบเป็นบ่พ่อเซียน
บ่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 เอาความฝันแล้วบ่เสียแล้ว
<laughs> เป็นจังไดเออ
บ่เสียแล้วเอาเลขสูตรดีกว่า
มัน มันมาตัวติ
มันตัวแล้วตัวสองงวดแล้วเนาะ
โอ้ เออ
ตัวมันเรียนได้เรียนหน่อยแล้วก็งวดก่อน เรียนสองเก้า
เออ
ก็เล่นหนึ่งเก้าสองสองเก้าก็เล่นหน่อยเนาะ
เออ
วันนี้ก็ว่าที่นำเต็มที่แล้วนี่
เออ
ศูนย์หกศูนย์สามเนี่ย
หกศูนย์สามเลย
เออสีดำเต็มที่เลยยังกี่ไรก็ได้เงินแสน
โอ้ โอ้โธ่งวดนี้เสียเงินแสนตัวนี้
เออ
อืมเพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดไว้คักแล้วบ่พิจารณาแล้ว อืม
มันเนี่ย มันออกวันอาทิตย์เนี่ยมันมัน มันเลขหลักศูนย์บ่ท่านเข่าไหมบ่ไหว
โอ้ อืม
เลขวันอาทิตย์เลขบ่ท่านเข่าหลักศูนย์หลักหลักสิบเนี่ยเนี่ย
เออเออ
บาดนี้มาเฮ็ดเบิ่งสูตรมันแล้วมัน มันมีเลข ไอ้ ตัวเด่นมันนั่น หกศูนย์สามตัวตัวเด่นมัน
อืม
เลขเขาล็อกมันเนี่ยเนี่ย
เออ อืม
เลขเขาล็อกมันนั่นมาเนี่ย เลขตัว
อืม
ตัว อันนี้มันมาเลข เลขตัวเด่นจับคู่มันนี่มันมา
อืม
สามเก้าหก
โอ้ตัวจับคู่มันน่ะ อืม
บอเลขตัวเด่นสูตรสูตรแต่ละสูตรบ่คือกัน
โอ้
ดูดิมันมีสองสูตรสูตรเด่นกับสูตรบ่เด่นเนี่ย
อืม เออเออ
สูตรสูตรตัวตรงมันก็มี หกศูนย์สามเลขสูตรตัวตรงมัน
โอ้อืม
มันมาหกศูนย์สาม
อืมพอเซียนก็เลยฟันธงไปที่หกศูนย์สามเลย
เลข เออบัดนี้มันมาเลขว่าท่านมาหลักหลักสิบเลขศูนย์น่ะมันบ่นานมาหลักสิบ
เออ เออ
มันมาถ้าศูนย์หกมันออกมาเลยเนาะหางวดหกงวดแล้วเนาะ
เออเออ
เลขออกได้ก็คือ หกศูนย์สาม
อืม เม็ดเดียวเลยว่าสองหกศูนย์สามนี่บน
เม็ดเดียวเลยล่ะ
เออ ล่างนี่ก็สี่หกตัวเดียว
สองตัวก็ <coughs> ล่างก็สี่หกคู่เดียว
โอ้บนคู่เดียวล่างคู่เดียว
เออ
อืมบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวอืม
<coughs> โอ้ยผู้ใดว่าซื้อคน เอฟซีมาโทรมาอยู่สามสี่เก้า
อ่า
ที่เบิ่งพอไหวความบนพ่อเสียนน่ะเลขพอไหว
ครับ
วิ่งสามหกอยู่บ่ว่าซั่น
เออ
ของก็มีแล้วเนาะเลขล่างซั่นเนาะ
เออ
มันเป็นบนซั่นมันเกิดมันออกล่างอ่ะดิสองสามหมื่นนี่ละซั่นเนาะ
เออ อืม
หนูก็ตามอยู่หนูในสิบบาทว่าซั่นนี่นึง
<laughs> อ่า เอฟ ซี ก็ได้แห่งว่าตัวนี้
เบิ่งบนนี่ดีกว่าซั่นดอก
อ่าคนบ่มักปานใดเนาะอืม
ว่าเลขบ่มีผู้ใดมักเนาะเลขหกสามเนาะ
ครับผมครับอืมเอาสำหรับแนวทางของพ่อเซียนครับ เอฟ ซี ครับผมหกศูนย์สามเม็ดเดียว ตัวกันสามเก้าหกล่างเม็ดเดียวคือสี่หกกับ เอฟ ซี ครับผม เอาโศกโศกมันหมานลำลำไปด้วยนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อเซียนอะไรครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ